ได้ยินพูดถึงเรื่องระบบราชการเนี่ยปัจจุบันมันกลายเป็นการสร้างให้เกิดกลุ่มเจ้าพ่อเลยผูกขาดอำนาจอันนี้อาจารย์พออธิบายให้เห็นภาพชัดได้ว่าว่ามันเป็นยังไง
คือผมคิดว่ามันเป็นข้ออ้างนะเป็นข้ออ้างที่ไม่จะไม่สนับสนุนการกระจายอำนาจเป็นเหตุผลคลาสสิกโดยเฉพาะเป็นเหตุผลของกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่กลัวว่าตัวเองจะสูญเสียประโยชน์ก็จะสร้างชุดความคิดแบบนี้ขึ้นมาว่าเฮ้ยไม่ได้เรากระจายอำนาจเสร็จปั๊บเดี๋ยวพวกเจ้าพ่อจะมายึดครองจังหวัดเดี๋ยวผู้มีอิทธิพลมายึดครองจังหวัดเหตุผลนี้ผมว่ามันไม่มีข้อมูลที่เพียงพอถามว่าในท้องถิ่นมีการทุจริตคอร์รัปชันไหมมี
ครับ ครับ ครับครับ อืม อืมอืม
ไม่ใช่ไม่มีผมว่าการมีทุกวันนี้นะครับมันก็โดนตรวจสอบเยอะนะมันตรวจสอบเยอะมันไม่ง่ายที่จะทำกันแบบเมื่อก่อนที่ปัจจุบันเนี่ยทำกันอยู่นะก็อาจจะมีกินเปอร์เซ็นต์หักหัวคิวนะครับหัวประมูลแต่ไม่ง่ายแต่ไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมาถามว่าเหตุผลเนี่ยมันมาจากอะไรเหตุผลเนี่ยต้องย้อนกลับไปนะเหตุผลเนี่ยมันมาจากผมคิดว่าปรากฏการณ์ประมาณปีตั้งแต่หลังปี
ครับผม อืมอืม ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะเท่าที่งานวิจัยของผมเนี่ยพบว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเจ้าพ่อเนี่ยจริงๆเกิดมาจากนะครับระบบราชการเนี่ยสร้างเจ้าพ่อ
อาครับผม
ราชการนี่แหละครับสร้างเจ้าพ่อขึ้นมาเพราะราชการไทยเนี่ยอย่างที่บอกมันอยู่มาร้อยปีเนี่ยมันใหญ่เกินแล้วเวลาคนเป็นราชการเนี่ยส่วนใหญ่คนไม่ได้คิดที่จะบริการประชาชนหรอกครับคนที่อยากเป็นราชการคือกูอยากใหญ่กูอยากจะมีอำนาจกูจะมีเกียรติกูไม่ได้อยากบริการคือมโนสำนึกจิตสำนึกของข้าราชการกับความเป็นข้าราชการน่ะมันไม่ไปด้วยกันเนี่ยเอาง่ายๆน้องๆที่ไปอำเภอเราจะเจอบทภาพลักษณ์ของนายอำเภอภาพลักษณ์ของผู้ว่าโอ้โหเป็นภาพลักษณ์ที่ต้องพินอบพิเทาอ่ะมันเป็นมันไม่ได้เป็นภาพลักษณ์ของผู้ให้บริการมันเป็นภาพลักษณ์ของผู้มีอำนาจ
ครับ อืม ครับ อา อาๆใช่ๆ อืมๆ ครับผม
ถูกไหมพอมันระบบระบบมันแข็งแบบเนี้ยระบบมันแข็งแบบเนี้ยตัวชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเวลาจะไปติดต่อราชการจะไปเข้ารับบริการเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นคงมันไร้อำนาจพอมันไร้อำนาจปั๊บดีไม่ดีมันโดนรีดไถด้วยเวลาเราไปติดต่อราชการทุกคนในสังคมไทยผมว่าเคยโดนกลไกราชการใดราชการหนึ่งไถเงินนะ
ครับ ครับผม อืมๆใช่ครับ ครับผมอืม
เราอยู่กับความผิดปกติจนเป็นปกติภายใต้รัฐรัฐราชการแบบนี้ฮะพอเป็นแบบนี้ปั๊บถามว่าชาวบ้านผิดไหมที่เขาต้องไปพึ่งพาตัวกลางอาจจะเป็นนะครับผู้มีอิทธิพลอาจจะเป็นคนกว้างขวางก็คือเวลามีตัวกลางปั๊บเนี่ยตัวกลางเหล่านี้มันทำให้ราชการเนี่ยให้บริการเขาได้ดีขึ้นแล้วถามว่าชาวบ้านผิดไหมนี่คืออย่าเพิ่งโทษชาวบ้านอย่าเพิ่งด่าชาวบ้านโครงสร้างราชการเนี่ยมันทำให้ชาวบ้านต้องเบียดเสียดตัวเองเข้าหาอำนาจไง
ไม่ อา อา อาๆใช่ครับใช่
ผมก็อำนาจเสร็จปั๊บเนี่ยถามว่าแล้วคนคนนี้ต่อไปหลังจากนั้นเขาไปสมัครอบตเขาไปสมัครสจเนี่ยผมเลือกเขาไหมผมก็เลือกเขาเพราะว่าเป็นหลักประกันว่าถ้าผมเลือกคนนี้ต่อไปถ้าผมมีมีปัญหากับราชการเนี่ยผมมีตัวกลางในการเคลียร์ตัวกลางในการจัดการถามว่าผมโง่ไหมเนี่ยเห็นไหมถ้าเรามองแบบนี้ชาวบ้านไม่ได้โง่นะเราอย่าเข้าใจผิดชาวบ้านโง่ชาวบ้านเลือกตั้งไม่เป็นชาวบ้านอยู่ภายใต้อิทธิพลมันมีเหตุผลที่ทำให้เขาต้องเข้าไปอยู่ในตรงนั้นปัญหาของมันก็
อืม อา อืมๆๆ
ตัวราชการนี่แหละครับที่เป็นตัวเอื้อที่ทำให้เกิดตัวเจ้าพ่อท้องถิ่น และเจ้าพ่อท้องถิ่นหลังจากสร้างความไว้วางใจกับประชาชนได้มากขึ้นคนเหล่านี้ก็ผันตัวเอง
อา
หรืออาจจะส่งลูกส่งหลานไปเป็นสสไปเป็นรัฐมนตรี แล้วตัวเองก็กลายเป็นผู้มีบารมี หรือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจในด้านที่ไม่เป็นทางการ ไปไปมามาพอวันหนึ่งนะไอตัวนายอำเภอตัวข้าราชการพวกนี้ตัวตำรวจพวกนี้เดินเข้าหาคนเหล่านี้เองเพื่อขอให้นายช่วยฝากผมไปเป็นผู้ว่านะนายช่วยช่วยฝากผมไปเป็นนายอำเภอหน่อยความสัมพันธ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นคือไปไปมาราชการเนี่ยคือสร้างระบบผู้ว่าไอ้ระบบแบบเจ้าพ่อขึ้นมาโอ้ถ้าว่าแล้วแล้วยังมีเรื่องในการในการสร้างธุรกิจการเมืองในอบจด้วยนะอย่างเช่นอบจในทุกวันนี้มันเลือกตั้งใช่ไหมอบจตอนก่อนปีสี่สิบเนี่ยนะครับตัวผู้ว่าเนี่ยเป็นนายกอบจโดยตำแหน่งมันทำให้เกิดการยังไงร่วมมือกันระหว่างนักการเมืองท้องถิ่นกับราชการประจำในการสะสมความมั่งคั่งร่ำรวยทั้งสองส่วนเลยและเป็นจุดเริ่มต้นของระบบที่เรียกว่าเจ้าพ่อท้องถิ่นปัญหาอยู่ที่ราชการนี่แหละที่สร้างกลไกแบบนี้บวกกับนะครับความเหลื่อมล้ำในทางเศรษฐกิจด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจก็มีผลที่ทำให้คนต้องพึ่งพาพึ่งพิง
อืม อือๆ อา ผม อาใช่ครับ อา อืม อืม